เก้า เมษาปอปามาขายเหรียญ อี พี ที่ แปดสิบสาม สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบ ทางท่านหญิงท่านชายทุกคนเลยฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณพบกันวันนี้ท่านผู้ชมฮะเป็นวันที่ เก้า เดือนเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ปอปามาแบ่งปันเหรียญ ท่านผู้ชมฮะวันนี้มากันไม่มากมากันไม่นานฮะมากันไม่มากจำนวนเหรียญมีน้อยแต่คับไปด้วยคุณภาพของเหรียญสิบบาทนิกเกิลที่ระลึกเล่นกันแบบน้ำเงาจับฮะท่านผู้ชมฮะเสียดายมากันไม่ครบสี่สิบเจ็ดวาระท่านผู้ชม เพราะว่าเจ้าของเดิมเขายังเสียดายฮะ ยังเสียดายและยังตกลงราคาเหรียญหลักๆกันไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเขายืนยันว่าก่อนส่งเนี่ยท่านผู้ชมมักยืนยันว่าของของเขาเนี่ยน้ำทองจับกันทุกเหรียญเลยท่านผู้ชม อ่ะเขาเลยแบบขอส่งตรงนี้ก่อน ของชุดนี้ค่อนข้างจะมาสูงท่านผู้ชมฮะจริงฮะท่านผู้ชม เหรียญมาถึงประปาแล้วจริงฮะเป็นเหรียญที่น้ำทองจับกันหมดทุกเหรียญเลยท่านผู้ชมเห็นอย่างนี้อยู่ในเมาส์สีเหลืองอย่างดีเขามีครบชุดเลยท่านผู้ชมฮะตอนนี้ปอปากำลังอาประหลาะอ่อยเหยื่อท่านผู้ชม <laughs> พูดภาษาบ้านปอปาฮะต้องการอาชุด เหรียญหลักๆเข้ามาแต่ว่า กำลังตกลงกันอยู่ตอนนี้กำลังทำเรื่องให้แอดมินนั้น สู้ราคากับเหรียญหลักๆของเขาท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญที่น้ำทองจับกันหมดทุกเหรียญเดิมๆท่านผู้ชมฮะ เดิมๆเลยฮะท่านผู้ชมนี่คือเหรียญสิบบาทนิกเกิลที่ลึกท่านผู้ชมฮะ ที่ผลิตออกมาทั้งหมดครบชุดก็สี่สิบเจ็ดวาระแต่เราได้มาไม่ครบท่านผู้ชมฮะก็ได้มาแบบนี้ก่อนปอปาก็แบ่งปันไปก่อนละกันนะปอปาแบ่งปันแบบนี้ไปก่อน สภาพสวยมากท่านผู้ชมฮะสภาพสวยมาก อ่ะเดี๋ยวปอปาสายภาพให้ดู สิบบาทที่ระลึก สิบบาทที่ระลึกนิกเกิลท่านผู้ชมฮะ สภาพสวยกว่าทุกครั้งที่ปอปาเคยได้มาที่เคยทำงานตรงนี้ ในรอบสิบสี่เดือนท่านผู้ชมฮะ เราสัก สิบสาม สิบสี่ เดือนครั้งแรกที่ปอปาได้เหรียญเหรียญที่นักสะสมเจ้าของเขาเนี่ยเก็บไว้อย่างดีชนิดว่าน้ำทองจับหมดทุกเหรียญเลย ปอปาเป็นครั้งแรกที่ปอปาได้เจอเนาะก็เดี๋ยว วันนี้เราแบ่งปันกันตรงที่มีไปก่อนฮะส่วนที่เหลือเหรียญหลักๆถ้าหากว่าเราตกลงราคากันได้ ยังไงเดี๋ยวปอปาจะกลับเอามาแบ่งซ้ำมาท่านผู้ชมโอเคเนาะเรามาดูเหรียญย่อยๆกันก่อนท่านผู้ชมฮะ เราเริ่มกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะเผื่อใครบางคนรออยู่เดี๋ยวปอปาจะดึงภาพยังให้ดูฮะท่านผู้ชมฮะด้านบนสุดปอปาแยกไว้ให้แล้วนะฮะด้านบนสุดเป็นเหรียญในรูปแบบคล้ายๆว่าวาระย่อยๆพระองค์เดียวแต่วาระย่อยๆของสิบบาทนิกเกิลที่ลึกท่านผู้ชมฮะ เป็นวาระย่อยๆก็จริงแต่ แต่ยังไงท่านผู้ชมฮะก็คือเหรียญหนึ่งได้มีคุณค่ามากเลยสำหรับเหรียญสิบบาทนิกเกิลที่ระลึกอ่ะ ด้านบนสุดฮะเรามีกันอยู่สองแถวประปาแยกไว้ให้ตามสภาพนี้ท่านผู้ชมฮะตามรูปแบบนี้ก็คือคล้ายๆรูปแบบพระองค์เดียวนะน้ำเงาน้ำทองจับไม่ใช่น้ำเงาท่านผู้ชมฮะเรียกกันว่าน้ำทองจับกันเลยดีกว่านะเนี่ยท่านผู้ชมฮะอ่ะดูเอา คุณภาพคับจอทุกมากกว่าทุกครั้งที่ปะปารับมาโหปะปาเสียดายมากท่านผู้ชมฮะที่เขาส่งมาไม่ครบชุดเนาะสองแถวด้านบนเป็นรูปแบบของพระองค์เดียวพอมาด้านล่างเป็นสองพระองค์ท่านผู้ชมฮะประมาณนี้นะ ลองลงมาอีกท่านผู้ชมฮะลองจากสองพระองค์ลงมาเนี่ยก็จะเป็นเหรียญท่านผู้ชมฮะเนี่ยนะที่ปะปาเคยแบ่งปันกันไปในสภาพของนิกเกิลธรรมดาแต่ สำหรับวันนี้มากันแบบน้ำทองจับมาชุดเดียวให้เห็นกันอย่างนี้เลยท่านผู้ชมฮะเมาส์ก็เมาส์เดิมๆจากเข้ามาท่านผู้ชมฮะนะอ่ะแล้วก็มีรูปแบบของสามพระองค์เห็นไหมฮะ ท่านผู้ชมฮะแล้วก็มีอ่าลายสือแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยบ้านเล็กบ้านใหญ่เสียดายท่านผู้ชมฮะปะปาได้มาแค่นี้นะแน่นอนฮะ บอกตามตรงว่าราคาอาจจะสูงกว่าทุก อี พี ที่ผ่านมาอ่ะ ใครอยากได้ท่านผู้ชมฮะ ใครอยากได้เอาสองแถวด้านบนนะท่านผู้ชมฮะ ปะปาขอแบ่งปันออกในราคา อืมเหรียญละเจ็ดสิบบาทท่านผู้ชมฮะนะ อำอึงแป๊บเดียวบอกได้เลยว่าเหรียญละเจ็ดสิบบาทยอมรับปะปารับมาราคาสูงกว่าเดิมท่านผู้ชมฮะเพราะคุณภาพเขาดีกว่าเดิมทุกครั้งเลยอ่ะเหรียญละเจ็ดสิบบาทในรูปแบบของพระองค์เดียวอ่าทั้งสองแถวท่านผู้ชมอ่ะปะปาไล่ภาพไปดูแบบนี้นะฮะแบบนี้นะฮะ ไม่ต้องกลัวนะฮะด้านหน้าด้านหลังเป็นแบบนี้ทั้งหมดฮะด้านหน้าสีผิวยังไงด้านหลังก็อย่างนั้นอันนี้ปะปารับประกันได้เลยท่านผู้ชมฮะนะอ่ะดูด้านหน้าอย่างนี้ซะก่อนนะ โอเคไหมอ่ะจบสองแถวด้านบนเหรียญละเจ็ดสิบบาทท่านผู้ชมฮะ เรามาดูในรูปแบบของสองพระองค์ในรูปแบบของสองพระองค์นะท่านผู้ชมฮะ อ่ะปะปาไล่ให้ดูอ่ะบางทีแสงไฟอาจจะกระทบนิดนึงอ่ะเนี่ยรูปแบบของสองพระองค์ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมฮะด้านหน้ายังไงด้านหลังก็อย่างนั้นท่านผู้ชมฮะด้านหน้าอย่างไรด้านหลังก็อย่างนั้นอ่ะสองพระองค์ท่านผู้ชมฮะ เหรียญละเก้าสิบบาท ใครไม่เอา อี พี นี้ปะปาบอกเสียดายเลยฮะอยากให้เจอเหรียญจริงนะ อยากให้เจอเหรียญจริงน้ำทองเขาจับหมดทุกเหรียญเลยท่านผู้ชมฮะอ่ะเหรียญละเก้าสิบบาท ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างฮะวันนี้ปะปาย้ำว่าปะปาขอขายตามคุณภาพแล้วก็ราคาท่านผู้ชมฮะปะปารับรับมาค่อนข้างสูงนะเพราะน้ำทองจับจริงๆนะท่านผู้ชมนะ อ่ะพระราชินีพันปีหลวงสองอา สองวาระนี้ท่านผู้ชมฮะ แล้วก็มันมีสามพระองค์นะ แล้วก็มันมีลายสือการธนาคารบ้านเล็กบ้านใหญ่ด้านล่างท่านผู้ชมฮะอ่ะด้านล่าง แล้วแต่ใครจะจับจองทันนะท่านผู้ชมฮะด้านล่างเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาทก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมฮะที่ปอปารับมาปอปาก็จำได้นะฮะว่าเอออาจจะขายกันแค่เหรียญละร้อยหรือว่าหนึ่งร้อยสิบบาทอย่างเงี้ยนะแต่วันนี้ดูที่น้ำทองท่านผู้ชมฮะ นักสะสมควรเก็บอย่างยิ่งสำหรับเหรียญที่น้ำทองจับอย่างนี้ปอปาไม่มั่นใจว่าอีกกี่เดือนกี่ปีที่ปอปาจะเจอเหรียญชุด ในรูปแบบการเก็บรักษาดีขนาดนี้ท่านผู้ชมฮะ อ่ะจำกันได้ไหมฮะวันนี้ปอปาไม่ได้อยู่นานท่านผู้ชมฮะปอปามีงานรออยู่ด้วยท่านก็พอดีได้เหรียญมาแค่นี้นะ อ่ะเดี๋ยวปอปาทวนให้ฟังฮะด้านบนสุดเหรียญละเจ็ดสิบบาทฮะในรูปแบบพระองค์เดียวโอเคไหมฮะ สองแถวด้านบนพอมาด้านล่างหนึ่ง สอง สามตรงนี้ฮะท่านผู้ชมสองพระองค์นะท่านผู้ชมสองพระองค์เหรียญละเก้าสิบบาทโอเคไหม แล้วก็มาสิ้นสุดคลิปนี้ท่านผู้ชมฮะด้านล่างตรงนี้เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะโอเคไหมฮะที่จริงตรงนี้ปอปาจะขายสองร้อยด้วยซ้ำเพราะว่าปกติธรรมดาเนี่ยตามช่องทางต่างๆก็เหรียญละสองร้อยท่านผู้ชมนะแต่สภาพสภาพตรงนี้ ติดติดที่หนึ่งเลยใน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 สายตาปอปาที่เคยทำงานมาท่านผู้ชมฮะอ่ะน้ำทองจับกันหมดเลยเอาพอจะเข้าใจแล้วเนาะ วันนี้ปอปามาแบ่งปันเหรียญมากันแบบเร็วเลยท่านผู้ชมฮะ มากันแบบเร็วเลยนะถ้าหากปอปาได้ได้ได้วาระสำคัญที่ยังตกลงราคากันไม่ได้เนี่ยหากเจ้าของเขายินยอมส่งเดี๋ยวกำลังตกลงราคากันอยู่เดี๋ยวปอปาจะนำมาแบ่งปันท่านผู้ชมฮะเนาะโอเคท่านผู้ชมฮะวันนี้ ปอปามาแบ่งปันเหรียญสิบบาทนิกเกิลที่ระลึกวาระต่างๆนะก็มีกันประมาณนี้เนาะอ่ะใครอยากได้ดูจบก็ลองไลน์มาพูดคุยกับน้องแอดมินท่านผู้ชมฮะพูดคุยกับน้องแอดมิน เอางี้ไหมท่านผู้ชมฮะ ถ้าใครใครตัดสินใจได้เร็วไลน์มาก่อนท่านผู้ชมฮะจะเอาหมดทุกวาระเนี่ยปอปาบอกเลยนะฮะว่าทุกวาระลืมบอกไปว่าไม่ซ้ำนะฮะไม่ซ้ำไม่ซ้ำวาระเลยถ้าจะเอาหมดก็จองได้นะฮะถ้าใครจะเอาหมดแต่ต้องรีบจองนะท่านผู้ชมนะฮะ ไปคุยกับน้องแอดมินทีนึงว่าเขาจะมีกฎให้อย่างไรนะที่ปอปาว่าใครจะรีบจองทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าเป็นไม่ซ้ำวาระเลยวาระ วาระใครวาระมันท่านผู้ชมฮะนะถ้าได้ไปหมดนี่ท่านขาดแต่เหรียญหลักๆเท่านั้นเองนะโอเคนะฮะ จบท่านผู้ชมฮะสำหรับวันที่เก้าเดือนสี่ปีหกหกปอปามาแบ่งปันเหรียญเป็น อี พี ที่แปดสิบสามเดินทางมาถึงนาทีสุดท้ายวันนี้ปอปาไม่ได้อยู่นานท่านผู้ชมฮะเนาะว่ามีรายการแค่นี้ครับด้วยคุณภาพจำนวนเหรียญมีน้อยแต่เราคับกันด้วยคุณภาพฝากขอบคุณนักสะสมที่เข้ามาแบ่งปันเหรียญ อี พี ที่ผ่านมาในรอบสิบสามเดือนท่านผู้ชมฮะปอปาฝากขอบคุณทุกคนทุกท่านเลยนะฮะ ให้ท่านจงพบแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะใกล้เทศกาลวันปีใหม่ของไทยก็คือวันสงกรานต์ปอปาขออวยพรฝากผ่านคลิปวิดีโอตรงนี้ว่า ขอให้ เอฟ ซี ช่องของปอปาไม่จนผู้ซื้อผู้ขายฮะบรรดาชาวไลค์บรรดาชาวคอมเมนต์ทุกคนนะฮะที่ เข้ามาให้กำลังแรงใจช่องของปอปามาตลอดในรอบสิบสามเดือนปอปาพยายามจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดโอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ